อย่าเพิ่งขี้นะครับ
ใช่ครับ ทุกครั้งที่เราใช้ห้องน้ำหรือระบบบำบัดน้ำเสีย พวกกากอาหารในร่างกายของเราจะปล่อยก๊าซมีเทน หรือก๊าซเรือนกระจกตัวร้ายที่ทำให้โลกเราร้อนขึ้นครับ
ขอโทษค่ะหนูจะไม่ขี้อีกแล้วค่ะ
อย่าลืมนะคะ ทุกๆการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆมีผลต่อโลกใบนี้
หยุด การตดไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ
ใช่แล้วครับ ก๊าซที่เกิดจากการย่อยอาหารในร่างกายของเราส่วนใหญ่เป็นมีเทน ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ผมขอโทษครับคราวหลังที่ผมจะตดผมจะอั้นให้สุดใจเลยครับ
อย่าลืมนะคะ ทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆมีผลต่อโลกใบนี้
หยุด รู้ไหมครับว่าการเปิดน้ำทิ้งทำให้สิ้นเปลืองทรัพยากร และส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก
ใช่ครับ น้ำเป็นทรัพยากรที่มีอย่างจำกัด ใช้ให้น้อยลงเพื่อช่วยโลกใบนี้ และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับ
อย่าลืมนะคะ ทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆมีผลต่อโลกใบนี้
นี่วันนี้แว้นไหนดีวะเพื่อน
มีงานฤดูหนาวอ่ะ ไปงานฤดูหนาวไหมล่ะ
ไปดิ
ใครถึงก่อนชนะนะเว้ย
เออ อะไรของคุณครับเนี่ย
หยุด
ครับผม
ห้ามขับรถนะครับ
จริงครับ การขับขี่ยานพาหนะจะทำให้สะดวกสบาย แต่รถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และไนตรัสออกไซด์ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้โลกเราร้อนครับ
อย่าลืมนะคะ ทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆมีผลต่อโลกใบนี้
และผมต้องทำอย่างไรครับ
จูงและเดินครับ
ครับ
หยุดนะครับ การเผาขยะไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อม ทำไมอ่ะ ก็จะเผาอ่ะ
การเผาขยะจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกทำให้โลกร้อนขึ้นครับ แทนที่เราจะเผาขยะ เราหันมารีไซเคิลหรือแยกขยะเพื่อลดก๊าซเพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อมครับ
อย่าลืมนะคะ ทุกการเปลี่ยนแปลงมีผลต่อโลกใบนี้
ไปเร็วไปเร็วพวกเราไปเที่ยวกันเร็ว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  เอาเร็วเร็วเร็วมาเอาเมื่อไหรรถจะออกวะเนี่ยเริ่มร้อนแล้วเนี่ยพัดลมไม่เปิดสักทีโอ้ยหงุดหงิดหงุดใจ ไปออกได้แล้วรถคนขับเร็ว
เฮ้ยพี่เพิ่งครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
การขับขี่รถส่วนตัวจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซอื่นๆ ที่เป็นก๊าซเรือนกระจกส่งผลให้โลกร้อนครับ การเดินทางไปด้วยกันใช้รถสาธารณะแบบนี้ดีแล้วครับ เราจะช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมากเลยครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ แต่ว่ามันจะเบียดกันเกินไปไหม
ไม่เป็นไรครับ เพราะ
ทางเดียวกันไปด้วยกัน
ทางเดียวกันไปด้วยกัน
อย่าลืมนะคะ ทุกๆการเปลี่ยนแปลงมีผลต่อโลกใบนี้
หยุดการกระทำที่ทำลายโลก
ถ้าเราหยุดพฤติกรรมเหล่านี้จะทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น
อย่าลืมนะคะ ทุกๆการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆมีผลต่อโลกใบนี้